สวัสดีค่ะ ชาวธาตุดิน เรามาอัปเดตสถานการณ์ความรักปลายเดือนมิถุนายนของคุณกันนะคะ ชาวธาตุดินได้แก่พฤษภกันและก็มังกรนะคะ ใครที่ไม่ทราบเวลาเกิดนะคะ สามารถใช้วันเดือนปีเกิดเช็คตามราศีได้นะคะ นับตามศาสตร์ไทยหรือสากลให้ใช้วิจารณญาณส่วนตัวได้เลย ใครที่มีดาวศุกร์ดาวจันทร์สถิตอยู่พฤษภกันและก็มังกรก็สามารถดูได้เช่นกันนะคะ มาเรามาดูกันเลยว่าชาวธาตุดินสถานการณ์ความรักปลายเดือนมิถุนายนของคุณนั้นเป็นอย่างไรคะ ไพ่ใบแรก House ค่ะ บ้านนะคะ พื้นที่ปลอดภัย Comfort Zone ครอบครัวนะคะ การได้สร้างครอบครัว หรือการเริ่มต้นพูดคุยความสัมพันธ์ที่มั่นคงและชัดเจนค่ะ ไพ่ใบนี้นะคะ คือดีมากเลย เป็นความสัมพันธ์ที่จะได้ มีความชัดเจนนะคะ มีการพูดคุยถึงการ ลงหลักปักฐานนะคะในอนาคต Bouquet ค่ะ ช่อดอกไม้นะคะ คุณกำลังที่จะได้รับการเซอร์ไพรส์บางสิ่งบางอย่าง มีดอกไม้มานะคะ และบ้านนะคะ การแสดงความยินดีก็ได้ เป็นเรื่องเซอร์ไพรส์ค่ะ ไพ่ Bouquet นี่คือไพ่ของการที่คุณจะได้รับการเซอร์ไพรส์จากบางคนนะคะ ใครคนนั้นที่เป็นคนใน ความฝันของคุณนะคะ Dream นะคะ คนในฝันเลย หรืออาจจะเป็นตัวคุณนะคะ ที่เป็น คนในความฝันของเขานะคะ คนที่ เป็นคู่รักทางจิตวิญญาณนั้นเนี่ยนะคะ Guidance Flame Hope Intuition Inspiration และ Destiny คนที่เป็นโชคชะตาของคุณ คนที่ถูกกำหนดมาไว้แล้วว่าเป็นคู่กับคุณนะคะ เป็นคู่ที่ถูกลิขิต มาแล้วค่ะ คนคนนั้นนะคะ คนของโชคชะตา ไพ่ใบนี้ คนที่คุณ เคย มีประเด็นกันนะเนี่ย argument นะคะ การทะเลาะเบาะแว้งความขัดแย้งต่างๆ หรือคนที่เขานั้น มีปัญหาบางสิ่งบางอย่างก่อนหน้านี้นะคะ ไพ่ใบนี้มองว่าคุณอาจจะมีเนื้อคู่ที่เป็น เขาเรียกว่าดวงที่เป็นอรินะคะ ต้องเป็นคู่ที่เคยมีปัญหากันมาก่อน พลัดพรากกันไปก่อนแบบนั้นได้เลย โอ้ ไพ่ใบนี้นะคะ เกี่ยวกับการกำเนิดการเกิดใหม่ค่ะ Stork นะคะ ไพ่ใบนี้เกี่ยวกับ New Phase นะคะ คนที่กำลังที่จะ เปลี่ยน สถานภาพ คนที่มีวุฒิภาวะ สูงขึ้นนะคะ จากแต่ก่อน Flexibility ความยืดหยุ่น เขาคนนี้กับคุณกำลังจะได้ปรับความเข้าใจกัน อีกในหนึ่งไพ่ใบนี้คือการก่อกำเนิดการเกิดใหม่ การตั้งครรภ์ก็ได้ด้วยนะคะเนี่ย pregnancy แล้วก็ birth นะคะ มีวุฒิภาวะพร้อม ที่จะเป็นคุณพ่อคุณแม่แล้วก็เป็นไปได้นะคะ เพราะว่า ไพ่ความพร้อมก็เกิดขึ้นทั้งบ้านนะคะ ทั้งช่อดอกไม้เรื่องที่เซอร์ไพรส์และคนที่เป็น คู่แท้ของคุณ คู่แท้ทางจิตวิญญาณ คนที่เป็นโชคชะตาของคุณ ไพ่ใต้สำรับค่ะ บุ๊ก นี่แหละค่ะ คนที่จองตัวกันมาไว้แล้ว ใช่เลย นะคะ คนที่มีความเฉลียวฉลาดนะคะ คนที่เขาเรียกว่า เป็นคนที่ถูก ขีดเขียนมาแล้วนะคะ ใครคนนี้แหละ เป็นคนที่ไม่สามารถที่จะหลีกเล้นเขาได้ คุณกับเขาเป็นโชคชะตากัน นะคะ เป็นเหมือนกับคนที่เป็นกุญแจคีย์เนี่ยค่ะ กุญแจไขความสำเร็จเป็นคำตอบให้กับทุกๆคำถามของคุณ unlock นะคะ เหมือนกับว่าคนคนนี้กับคุณนั้นมี เขาเรียกว่ากุญแจ คนละครึ่ง นะคะ ได้รวมตัวกันเมื่อไหร่ อยู่ด้วยกันเมื่อไหร่ จะไขความสำเร็จนานาประการ ด็อกนะคะ เขาเป็นคนที่ซื่อสัตย์ เป็นคนที่จริงใจ เป็นคนที่รักเพียงคุณมาเสมอ ถึงจะมีปัญหาขัดแย้งกันอย่างไรก็แล้วแต่ คุณกับเขาไม่เคยเลยที่จะ ทิ้งกันได้ เป็นคนที่มีความซื่อสัตย์ คอย support กัน เป็นเหมือนเพื่อน เป็นเหมือนทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นคนที่สามารถเชื่อใจกันได้ ต่อให้คุณจะทะเลาะขัดแย้งกันอย่างไร คุณจะเชื่อใจเขาเสมอ เขาก็เช่นกัน แค่คุณคนเดียวเท่านั้นที่มีกุญแจดอกนี้ไขประตูบานนั้นที่อยู่ในใจของเขา คุณคือคนที่ปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่างที่เขารอคอย คือคนที่เขารู้เลยว่า ใช่ จะทะเลาะกันกี่ครั้ง ยิ่งทะเลาะกัน คนคนนี้ยิ่งเห็น ความคิดของคุณ ยิ่งเห็นวิสัยทัศน์ของคุณ ยิ่งเห็นศักยภาพที่คุณมี ยิ่งเห็นความจริงใจของคุณ อีกในหนึ่งคุณกับเขาอาจจะเป็นคนที่มีสัตว์เลี้ยงนะคะ ที่เลี้ยงด้วยกันหรือเป็นคนที่รักสัตว์เลี้ยงนะคะ เรามาดูกันต่อว่าข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณคืออะไร ชาวธาตุดิน ข้อความจากเขาคนนี้นะคะ ถึงคุณค่ะ สิบข้อความถึงชาวธาตุดิน พฤษภกันแล้วก็มังกรนะคะ There is someone else ที่ตรงนั้นมีใครอยู่ด้วย ฉันยังไม่มีคำตอบให้กับทุกๆคำถาม ฉันหมายความอย่างที่พูด คุณทำให้ฉันเจ็บแต่ก็ไม่เป็นไร ฉันอยากให้คุณเมา เขาอาจจะเคยคุยกับคุณตอนที่คุณดื่มนะคะ แล้วคุณก็อาจจะพูดอะไรที่น่ารักน่ารักนะคะ คนคนนี้เนี่ยเขาบอกว่าบางครั้งคุณก็ทำให้เขาเจ็บ ที่ตรงนั้นมีใครอยู่ด้วยหรือไม่ เขาถามคุณ นะคะ ตรงนั้นมีใครอยู่ด้วยนะคะ There is someone else รักครั้งนี้ทำให้ฉันกลัวนะคะ ความรักนี้ก่อนหน้านี้เขากลัว เพราะว่าเป็นความรู้สึกที่ผูกพันกันมากมาย เขาถามคุณว่าเขาสูญเสียทุกอย่างไปหรือยัง เขาแค่ต้องการคุณทุกช่วงเวลาของชีวิตเลย เขาอยากจะเริ่มต้นสร้างครอบครัวกับคุณค่ะ เขาเป็นฮีโร่ให้คุณได้ ใครคนนี้อาจจะเคยพูดกับคุณหรือว่าร้องเพลงให้คุณฟังเป็นแนวๆนี้เนี่ยแหละ I, I could be your hero เนี่ยนะคะ เขาอยากเป็นฮีโร่ให้คุณ อยากเป็นฮีโร่สำหรับคุณ ไพ่ใต้สำรับการรอคอยค่ะ wait นะคะ คนที่เขาอยากจะขอให้คุณรอคอย นี่ไง เห็นไหมคะ เอามาจริงๆเลย you are my everything คุณคือทุกสิ่งทุกอย่างและเขาพร้อมแล้ว I'm ready แล้วก็นี่ค่ะ มาเฉลยแบบว่าคำบอกรักมารัวๆเลยนะคะเนี่ย ฉันรักคุณจริงๆ คนคนนี้รักคุณมากจริงๆ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะเคยให้คุณเป็นตัวเลือกเป็นทางเลือก ก่อนหน้านี้คนคนนี้อาจจะไม่เคยชัดเจนในหัวใจ ความรู้สึกที่มีกับคุณ ที่ทะเลาะกันไป ไม่ได้ทำอะไรเพื่อจะรักษาความสัมพันธ์นี้ ใดๆก็แล้วแต่ตอนนี้นะคะ มีเพียงคุณ เขาพร้อมแล้วด้วยนะคะ เพราะว่าเขารู้หัวใจตัวเองแล้วว่าเขารักคุณจริงๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ทาโร่ขยายกันว่าสถานการณ์ความรักของพฤษภกันลักษณ์มังกรชาวธาตุดินนะคะ จะเป็นอย่างไรในปลายเดือนมิถุนายน สถานการณ์ความรักของคุณ King of Cup เขารักคุณค่ะ คนคนนี้ประสบความสำเร็จ เขาเป็นคนที่ได้รับชัยชนะและก็ประสบความสำเร็จมากมายแล้วในตอนนี้เลยนะคะ เขารักคุณมาก คนคนนี้จริงๆแล้วเป็นคนที่ใจดี เป็นคนที่มีเมตตากรุณา เป็นคนที่สุภาพ เป็นคนที่อ่อนโยน มองว่าไพ่หกไม้เท้าเนี่ย คือชัยชนะที่เขาอยากจะนำมันมาให้คุณ อยากที่จะบอกข่าวดีกับคุณนะคะ เขาประสบความสำเร็จมากมาย เป็นคนที่มีความมั่นคงในชีวิต สถานการณ์ความรักปลายเดือนมิถุนายนของชาวธาตุดินค่ะ Four of Swords นะคะ การหยุดนิ่งนะคะ การหยุดพัก การหยุดนิ่ง ความพยายาม คุณกับเขาอาจจะเคยพักความสัมพันธ์กันไปนะคะ คุณกับเขาอาจจะเคยห่างกันไป เงียบกันไป หยุดความสัมพันธ์กันไป ไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์ในช่วงแรกที่ผ่านมา ในช่วงแรกๆที่ได้ทำความรู้จักกันก็เป็นช่วงที่อาจจะไม่ได้สานต่อนะคะ เขากำลังพยายาม กำลังพยายามที่จะติดต่อสื่อสารกับคุณนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนทางไกลนะ เพราะว่าเป็นการสื่อสารทางโลกโซเชียลมีเดีย ถึงจะไม่ได้ไกลกันแต่ส่วนใหญ่แล้วคุณพูดคุยกันผ่านทางโลกออนไลน์ค่ะ หมายถึงการเดินทางอย่างรวดเร็วก็ได้ หมายถึงการติดต่อสื่อสารมาอย่างรวดเร็วก็ได้ มีเรื่องที่จะบอกคุณนี่คนทางไกล ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ คนทางไกลเป็นคนต่างชาติก็ได้ ถ้าไม่ใช่คนต่างชาติก็เป็นคนที่อยู่ห่างไกลกันนะคะ อาจจะคนละประเทศคนละจังหวัดเลยนะคะ คนละภาคส่วนเลย อยู่ไกลกันนะคะ ใครคนนี้กับคุณนี่เป็นคนที่เขาเรียกว่า เหมือนกับมองกันและกัน เป็นโลกทั้งใบของกันและกันเลย ช่างแปลกใจว่าทำไม ความรักนี้ถึงทำให้คุณรู้สึก เติมเต็มหัวใจ ใครคนนี้กำลังจะมาขอความรักจากคุณค่ะ เด็กถือเหรียญ การขอความรักนะคะ King of Wands เขาจะทำงานในความสัมพันธ์นี้กำลังจะ take action แล้วด้วยนะคะ ราชาไม้เท้าเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ ใครคนนี้เป็นคนที่ทำงานเก่งค่ะ เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลย แล้วก็เป็นคนที่บ้างาน ขยันขันแข็ง เขากำลังจะ take action กับคุณ การกลับมาไพ่การ reunion ไพ่สามถ้วย งานเลี้ยง งานเฉลิมฉลอง งานจัดเลี้ยง คุณอาจจะได้เจอกับเขาในงานเลี้ยง หรือเขากำลังจะพาคุณนะคะ ไป ออกเดทเร็วๆนี้ จะมีงานเลี้ยงงานปาร์ตี้ งานสังสรรค์ งานรื่นเริง บางสิ่งบางอย่าง อาจจะทำให้คุณได้เจอกัน อาจจะเจอกันในสถานที่ที่เป็นงานจัดเลี้ยงก็ได้นะคะ The Emperor ไพ่ชาวต่างชาตินะคะ เป็นคนไกล เป็นชาวต่างชาติ คนคนนี้เป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่มั่นคง เป็นคนที่อยู่ในจุดที่สูงนะคะ เป็นหัวหน้า เป็นผู้นำ เป็นคนที่ไม่ชอบให้ใคร control เขา ไม่เคยก้มหัวให้ใคร คนคนนี้มีภาวะผู้นำสูงมาก อีกทั้งรักเดียวใจเดียวค่ะ แต่เขาจะไม่ค่อยแสดงออกเท่าไหร่ จะเน้นการกระทำมากกว่าคำพูด การวนกลับนะคะ คนคนนี้กำลังพยายามที่จะ balance สมดุลกัน balance ทั้งเรื่องเวลานะคะ แล้วก็การงาน แล้วก็ความรัก King of Pentacles เขารักคุณหมดใจ คนคนนี้เป็นคนที่มีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ในตัวเอง เป็นคนที่มี เขาเรียกว่า ความมั่นคงในเรื่องฐานะ นะคะ Queen of Wands คุณช่างเป็นคนที่มีเสน่ห์ คุณกับเขาเป็นคู่กัน เนี่ย Queen of Wands นะคะ กับ King of Wands คุณเป็นคนที่ขยันขันแข็งตั้งใจทำงาน คุณเป็นคนที่บ้างานกันทั้งคู่เลย เป็น working man working woman นะคะ คุณอาจจะดิวอยู่กับคนที่มีลัคนาราศีหรือดาวศุกร์ดาวจันทร์อยู่เมษก็ได้นะคะ หรือดาวหรือเมษนี่เป็นปัตตนิของคุณ ทีนี้นะ คนคนนี้เขารู้สึกว่าเขา ถูกใจตรงสเปค คุณคือคนที่ใช่เลยค่ะ ใต้สำรับแปดเหรียญเขากำลัง สร้างเนื้อสร้างตัว ตอนนี้อยู่ในจุดที่กำลังขมักเขม้นนะคะ เก็บเงิน เขาอยากไปต่อในความสัมพันธ์ คนคนนี้ต้องการที่จะสานต่อความสัมพันธ์กับคุณ Knight of Swords แล้วเขาจะ take action โอ้โห ไพ่นี่นะคะ King of Wands แล้วก็ Knight of Swords นะคะ อัศวิน ดาบ การ take action อย่างรวดเร็วนะคะ ไม่มีช้า ไม่มีรีรออีกต่อไปแล้ว เพราะใครคนนี้เขาไม่อยากให้คุณเป็นโสดอีกต่อไป เก้าเหรียญ คุณช่างเฉิดฉาย ชาวธาตุดิน ใครคนนี้เขาห่วงแหนคุณมากๆนะคะ เขามีความรู้สึกว่าเขาไม่อยากจะสูญเสียคุณไป หากเขาช้ากว่านี้นะคะ อาจจะไม่ทันการประมาณนี้เลย อยากจะผูกมัดคุณ อยากที่จะเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ อยากที่จะลงเอยกับคุณ เขากำลังพยายามอยู่ มองว่าคนคนนี้หยุดที่คุณแล้วค่ะ เนี่ยไพ่ใบแรกสี่ดาบนะ ไพ่อาจจะบอกถึงการหยุดหรือวันหยุดการพักผ่อนการรีแลกซ์ก็ได้นะคะ แล้วคนคนนี้มองว่าเขาหยุดที่คุณแล้วจริงๆ เพราะไพ่ข้อความเนี่ยบอกว่าเขารักคุณมาก แล้วเขาพร้อมแล้วด้วยนะคะ เขาพร้อมแล้วในทุกๆอย่างในตอนนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูไพ่ Angel ไพ่ Angel อยากจะบอกอะไรสถานการณ์ความรักปลายเดือนมิถุนายนของชาวธาตุดินพฤษภกันและมังกร Communicate clearly จากนี้ไปนะคะ การสื่อสารของคุณและเขาจะไม่มีอะไรที่ปิดบังซ่อนเร้นกันอีกต่อไป อะไรที่คุณอยากรู้คุณถามเขาได้เลย เขาจะบอกคุณทุกอย่าง ไม่มีความลับอะไรต่อกันนะคะ จะพูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมา รักก็บอกว่ารัก รู้สึกยังไงก็บอกเช่นนั้นเลย คิดถึงก็บอกคิดถึง คิดถึงมาก รักคุณคนเดียวและมีคุณทั้งหมดหัวใจ Look for a sign ให้ดูสัญญาณเลยค่ะ ใกล้เข้ามาแล้วนะคะ ชาวธาตุดินที่คุณกับเขาจะได้ลงเอยกัน ใครคนนี้เขาอาจจะ manifest ถึงคุณนะคะ ทางความฝัน ถึงเวลาแล้วที่คุณและเขาจะได้เจอกัน Choose a new direction คุณกำลังจะต้องออกเดินทางแล้วนะคะ คุณอาจจะคุยกันว่าใครจะอยู่ที่ไหน เขาจะมาอยู่ที่นี่ หรือคุณจะไปอยู่ที่นั่น สถานการณ์ต่างๆจะดีขึ้น ไม่ว่าตอนนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ The situation will improve สถานการณ์จากนี้ไปจะดีขึ้น ดีขึ้นมากๆเลย Recovery การกู้คืนค่ะ นี่ไง คนที่เคยนะคะ มีประเด็นกัน คนที่เคยพลัดพรากกันไป คนที่เคยพักความสัมพันธ์กันไป กำลังที่จะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วสานต่อความสัมพันธ์นี้ให้ยืนยาวเนิ่นนาน ความรักของคุณจากนี้จะเป็นอย่างไร สถานการณ์ความรักปลายเดือนมิถุนาของชาวธาตุดิน ไพ่ใบแรก emotion ค่ะ คุณทั้งคู่นะคะ มีสภาวะจิตที่รับรู้ถึงความรู้สึกกันได้ Wholeness ความอุดมสมบูรณ์ Defilement นะคะ การหวนคืนนะคะ Clarity ทุกอย่างจะชัดเจน สิ่งใดที่เคยไม่ชัดเจน คนที่เคยทำให้คุณนั้นรู้สึกมีอารมณ์แปรปรวนนะคะ หรือเป็นคนที่อาจจะ พลัดพรากกันไปแล้ว สับสนว่าเขาจะเอายังไงกันแน่ ทุกอย่างนั้นจากนี้ไปจะเคลียร์ชัดนะคะ เห็นให้เป็นประจักษ์เลย แล้วการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างนั้นจะเกิดขึ้นจริงๆนะคะ Tranquility เนี่ยคือการเปลี่ยนแปลงเลย Continuance สานต่อ คนที่จบไป คนที่ห่างกันไป คนที่ พลัดพรากจากกันไป มีการ separation จะกลับมาสานต่อกันอีกครั้งหนึ่ง คุณและเขานะคะ เรื่องราวนี้ยังไม่จบ wisdom คนที่ฉลาดเฉลียวนะคะ คนที่มีปัญญา คนเก่ง คนฉลาดค่ะ เขาคนนี้ของคุณอะเป็นคนเก่งมากๆนะคะ เรามาดูระยะเวลากันหน่อย ระยะเวลานานเท่าไหร่คะ ที่ชาวธาตุดินพฤษภกันและมังกรจะสมหวังในความรักกับเขาคนนี้ เขาจะ take action เมื่อไหร่ พลังงานความรักชาวธาตุดิน เขาจะ take action เมื่อไหร่ Next month ค่ะ เดือนหน้าคุณเตรียมตัวรอไว้เลยนะคะ เดือนหน้า เดือนหน้าเลยนะคะ ใต้สำรับบอกว่าให้คุณเคลียร์พื้นที่ให้โล่งให้กว้างให้ สะอาดนะคะ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ create space for it to happen sooner จะเกิดขึ้นรวดเร็วมาก เพราะว่าที่เราดูกันนะคะไพ่ก็ปลายเดือนมิถุนายนแล้ว แล้วเดือนหน้าก็ไม่อีกกี่วันนี้แล้วค่ะนะคะ in the nearest future อนาคตอันใกล้เลย ในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ บอกเลยว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้จะเกิดขึ้นแบบที่คุณนั้นไม่ทันได้ตั้งตัว แต่ตอนนี้นะคะ รู้แล้วนะคะ ก็อาจจะตั้งตัวได้แล้วนะคะ เตรียมตัวเลยนะคะ อาจจะไป เข้าคอร์สดูแลตัวเองนะคะ เพื่อรอรอคอยนะคะ ความรักที่กำลังจะมาถึงคุณในไม่ช้านี้นะคะ เอาล่ะ ก็เป็นเรื่องราวที่ดีมากๆเลยของชาวธาตุดินนะคะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ